สำหรับ เจ๊มานั่งตัวนี้มันช่วยอาการ หายปวดหลังได้ด้วยนะคะ ตรงนี้เนาะนอนหลับสบาย สวัสดีค่ะ ทุกท่านจ๋าตอนนี้ก็ ช่วงเข้าฤดูหนาวของสวีเดนแล้วนะคะ วันนี้เราสองคนก็มา เที่ยวพักผ่อนหย่อนใจนิดนึงนะคะ ดู มีสะพานอยู่ข้างล่างนั้นด้วย มีไว้ให้คนเดินค่ะตรงนั้นเนาะ เดินบน ทะเลเนาะ นี่ดู ดูวิวนะคะ ตรงนี้ไม่ค่อยชัดเจนเลยค่ะ ดู ดูโอ้ย ใครอะ <laughs> มืดมืด โฟกัสไม่ค่อยดีเลยค่ะ ตรงนี้เนาะวิว ดูวิวในช่วงนี้แบบเงียบมาก ลมก็ไม่มีนะคะ สังเกตตรงต้นไม้เล็กๆนั่นค่ะ ไม่มีลมเลย ทางเข้ามา โรงแรมก็ค่อนข้างจะสะดวกนะคะ นี่เป็นทางนะคะ แล้วก็มีภูเขาชมวิว ตรงนี้ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ในโรงแรมแห่งนี้ก็จะมีแบบสปา รีแลกซ์ด้วยนะคะ อันนี้แค่ส่วนหนึ่งของโรงแรมเนาะ แล้วก็เจ๊ก็อยู่อีกส่วนหนึ่งของโรงแรมเนาะ อีกด้านหนึ่ง อันนี้เจ๊มาในแพ็กเกจ ค่อนข้างถูกมากนะคะ เพราะว่าเราไปหาเจอในเว็บไซต์หนึ่งเนาะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเจ๊จะ ถามสามีว่าเขาหาในเว็บไซต์อะไรเนาะเพราะว่า บางท่านที่ว่าไม่ได้ book จากเว็บไซต์นี้ก็จะได้ราคาที่เต็มแล้วก็ค่อนข้างแพงนะคะ เป็น double เลยนะคะ บางอย่างเราก็ จ่ายในสิ่งที่ ควรประหยัดได้ก็ประหยัดเนาะในสิ่งที่เรา หาได้เนาะในราคาย่อมเยา อันนี้เป็นแพ็กเกจที่เราสามารถสปา อยู่ด้วยอุ้ย นู่นข้างในนู่นนะคะ ไกลๆนู่นเลยค่ะ ตรงหลังสะพานนั่นอะเป็นหมอกเนาะ เป็นหมอกซึ่ง <laughs> ค่อนข้างสูงมากเลยค่ะ แสงตะวันนะคะ อ๋อโฟกัสอยู่ตรงนี้เนาะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะเคลื่อนที่ให้มันค่อนข้าง มืดนิดหนึ่งเราจะได้เห็น แสงอาทิตย์ด้วยกันนะคะอ้าวทำไมไม่ค่อยชัด แสงอาทิตย์ นี่ค่ะ ขึ้นมาอีก ภูเขาระดับหนึ่งนะคะ ก็ <laughs> จะมีแสงอาทิตย์ร่ำรี่ร่ำไร <laughs> นี่ เจขึ้นมาถามเขาว่า เธอคิดถึง บ้าน summer เราไหม <laughs> บ้านพักหน้าร้อนเนาะ ก็บอกคิดถึง บางครั้งก็คิดถึง แต่ว่าถ้าหิมะลงมากก็ไม่คิดถึง <laughs> เธอก็มีแบบนี้เนาะ มันโอ้โหดู ทุกท่านดู มือเจ๊แดงมากเลยมันหนาวเนาะหนาว หนาวแต่ก็ทนได้เนาะ หนาวไหม หนาว
หนาวนิดหน่อย
หนาวนิดหน่อย <laughs> หนาวนิดหน่อยค่ะ นี่คือบรรยากาศ เชิงเขาอีกฟากหนึ่งเนาะ ก็สวยเหมือนกันค่ะ สวยได้ สวยในระดับหนึ่งเลยล่ะค่ะ มันเงียบค่ะ วันนี้เงียบแล้วก็ไม่มีลมไง ก็เลยขึ้นมาถ่ายได้เนาะ ถ้าเกิดว่ามีลมก็ไม่สู้เหมือนกันค่ะ ก็ดู แถวตรงนี้จะมี หอยปูปลาให้เราจับได้นะคะ หอยนางรมอะไรอย่างงี้ก็มีนะคะ แต่ว่าปีนี้เจ๊มาไม่ทันเนาะ มันมีอะไรให้ทำเยอะ เจ๊ก็ชอบเข้าป่า เจ๊ก็เข้าแต่ป่านะคะ ทุกท่าน เข้าป่ามันเป็นความชอบส่วนตัวเนาะ ชอบใครชอบมันนะจ๊ะทุกท่าน ไปจ้ะ เดี๋ยวเราไป เดินชมอย่างอื่นกันนะคะ ทุกท่านจ๋า ตอนนี้เราก็ได้ ขับรถมาถึงที่ช้อปปิ้งนะคะ เจมาเดินหาตอนนี้ก็ นี่เป็นแบบนี้ ที่เขาใส่รองเท้านะคะ สำหรับกันลื่นนะคะ เวลาเจอน้ำแข็งลื่นๆเนี่ยค่ะ ควรจะมีไว้นะคะ ทุกท่านนี่ ควรจะมีไว้อย่างไม่มีก็ สักคู่หนึ่งก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเจ๊จะมารีวิวการ ใช้อีกทีนึงนะคะ ทุกท่าน นี้เจ๊ก็จะเอาไปอยู่ในราคาประมาณ 99 โครนนะคะ มันก็จะมีแบบถูกกว่านี้แหละค่ะ แต่ว่า เจ๊ซื้อในราคานี้ไปเนาะ เพราะว่า ต้องการมีไว้นะคะ ไซส์ก็จะอยู่ประมาณ 36-40 นี่ค่ะ ก็ใช้ได้นะคะ ได้แล้วค่ะ อย่างหนึ่ง นี่ 99 นี่มาเจออีก อย่างหนึ่งถุงเท้าอุ่นๆ อันนี้เอาได้ไหมอ่ะ Det hör vad jag sa. Jag hittar inte de andra.
Vilka andra menar du?
De som är goa så här. Kanske vi åker till Gekås någon dag. นี่มันนุ่มมากเลย <laughs> เอาไว้ใส่แบบหน้าหนาวค่ะ ไม่ต้องซื้อไปเยอะซื้อไป2คู่ เพราะว่าที่บ้านมีแล้วค่ะ แต่ว่า ยังหาไม่เจอมันกระจาย <laughs> คู่ถุงเท้ากระจาย ไหนดูเท่าไหร่อันนี้ 69 70 คุตติ นี่ราคา
Lagom sådana som köpt dem.
ราคา70 2คู่ราคา70โครนนะจ๊ะ แหมนี่มันแพงตรงริบบิ้นแหละค่ะทุกท่าน <laughs> เจ๊ว่านะ <laughs> แพงตรงริบบิ้นเนี่ยเจ๊ว่า <laughs> อย่างนี้เราต้องเอาริบบิ้นเก็บไว้เนาะ <laughs> เอาไปค่ะ จัดไปค่ะ1อันจ้า ไหนว่าหอดูพด อ๋อเขาก็ได้ถุงเท้า
Strumpor.
เอาค่ะ ไปค่ะ ไปต่อจ้ะ นี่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  โซนนี้ดูสิคะ ก็จะมีการประดับ คริสต์มาสเนาะ ต้นคริสต์มาส อันนี้ก็แต่ละบ้านเขาจัดไปเลยเนาะ สวยเชียว น่ารักค่ะ ตอนนี้ก็จะเป็น ช่วงคริสต์มาสเขาก็จะประดับกันประมาณนี้นะคะ ตะเกียงเขานี่ เอ๊ะ ใช้ได้จริงไหม ไหนลองกดดู <laughs> ลองกดดู <laughs> เข้ามาเล่นได้ค่ะ <laughs> เข้ามาเล่นได้ ดูค่ะ ของบ้านเจ๊ไม่มีแบบ ใหญ่ขนาดนี้ไม่มีนะคะ นี่อยากได้เนาะ มีใครซื้อเป็นของขวัญให้เปล่า <laughs> ที่ แหม ดูสวยเชียว สวยเชียวค่ะ <laughs> อันนี้ก็เป็นดาวนะจ๊ะ ประดับ นี่ นี่ประดับตรงหน้าต่างนะคะ ดู สีสันสวยงามเลยค่ะ เนาะ แล้วแต่เลือกเอาไปแขวนตรงหน้าต่าง ของเราเลยราคาก็ไม่แพง เสร็จจากการดูของเราก็มา รับประทานอาหารกันค่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คือไซมอนนะคะ ไซมอน ทอดไซมอนนะคะ ของ ดูของฝรั่งหน่อย ฝรั่งไหน แอบดูของฝรั่งนิดหนึ่ง อันนี้ก็น้ำเปล่า อันนั้นคืออะไร โอ้โห ลูกชิ้น ลูกชิ้น ลูกชิ้นหมู <laughs> ที่นี่เขาเรียกเชิดบุตรละค่ะ เอาค่ะ เดี๋ยวขอตัวรับประทานอาหารก่อนนะจ๊ะ นี่สบายมากๆค่ะ อันนี้ก็คือสปาสถานที่แรกเนาะที่เรา สำหรับ เจ๊มานั่งตัวนี้มันช่วยอาการ หายปวดหลังได้ด้วยนะคะ ตรงนี้เนาะนอนหลับสบาย เนี่ยดูนายแบบค่ะ <laughs> เธอก็เอาด้วยเนาะ <laughs> สบายค่ะ เสร็จแล้วเราสปาออกมานะคะ เราก็จะมาอยู่กัน ตรงนี้ก็ได้นะคะ ทุกท่าน ตรงนี้ก็คือยืนผิงไฟ เบาๆอุ่นๆ แล้วก็จิบ ชานะคะ อยู่ด้านนี้นะคะ ก็จะมีที่ ต้มน้ำนะคะ มีขยะด้วยนะคะ เก็บรักษาความสะอาดให้เขาให้เรียบร้อยนะคะ ทิ้ง มีชานะคะ นั่นก็คืออีกล็อกหนึ่งมั้งคะ ช่วงนี้จะ เงียบนิดหนึ่งนะคะ ดูเขาก็จัดแต่งเสีย โรแมนติกเลยนะคะ ซึ่งแพ็กเกจนี้เจ้มาแบบถูกมาก ถูกๆมากๆนะคะ แนะนำนะคะ ถ้าใครแบบสนใจได้ผ่านมาก็ แวะโรงแรมนี้ได้เลยนะจ๊ะ คือ Bohus Golden นะจ๊ะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ก็ได้นะคะ เปิดมาห้องนี้ก็จะเป็นห้องแบบสาดน้ำนะคะ มีระบบ น้ำ ไหลแรง ซึ่งเขาจะเป็นการนวดเนาะนวดต่างๆเลยนะคะ แล้วก็ส่วนตรงนั้น ก็จะเป็นอีกความแรงอย่างหนึ่งเนาะ หันมาด้านซ้ายมือก็จะเห็น ที่เทน้ำเย็นใส่ตัวเองนะคะ โอ้เลิศหรูนะคะทุกท่าน นี่คือสปาเป็นบางส่วนนะคะ อาจจะไม่ได้ถ่ายให้เห็นทั้งหมดเนาะ ทางที่ดี มาชมชื่นชมด้วยตัวเองนะคะดู แรงมากค่ะ เสียงน้ำนะจ๊ะ อันนี้เปิดอัตโนมัตินะคะ ถ้าคนเดินเข้ามาใกล้ปุ๊บ เปิดอัตโนมัติเลยค่ะ เลิศหรูอลังการจ้ะ นี่ห้องนี้นะคะจะเป็นห้องอบไอน้ำค่ะ อันนี้เป็นบ่อน้ำเย็นค่ะ อันนี้เป็นบ่อน้ำเย็น เย็นไหมโอ้ยมุดไปแล้วค่ะ มุดไปแล้ว เป็นบ่อน้ำเย็น อันนี้เรามาเข้าบ่อน้ำเย็นเสร็จแล้ว ก็จะวิ่งขึ้นมานี่ค่ะ มานี่เลยค่ะ <laughs> วิ่งขึ้นอย่างเร็วเลย เสร็จแล้วอันนี้ก็เป็นบ่อน้ำร้อนนะคะ ก็ เธอก็จะวิ่งลงมาในนี้นะคะ เพื่อเรียกเลือดลม ในตัวนะคะ หรือคือเข้าหนาววิ่งวิ่งลงมาแล้วค่ะ นี่ มันก็ดีนะคะ เรียกเลือดลมทั้งร่างกายนะคะ ทั่วร่างกายเลยนะจ๊ะ
อืม
ไปค่ะ เดี๋ยวเรามาดู เอ้า อันนี้บุบเล่าสดสิตะ นี่ทางนี้ก็จะเป็น เรียก เลือดลมใน จากเท้านะคะ อันนี้ก็คือนวดจากหินนะคะ บ่อนี้จะเป็นบ่ออะไรนะ บ่อน้ำร้อนเนี่ย เป็นบ่อน้ำร้อน ด้านนี้จะเป็นบ่อน้ำเย็น เย็นเย็นนะคะ เดี๋ยวไปทำดู <laughs> เสียดายเนาะ เจ๊ถ่ายคนเดียวเนาะ พอเราวิ่งมาตรงนี้เสร็จแล้วเราก็มาลง ในน้ำบ่อร้อนตรงนี้นะคะ นี่ เห็นแต่ขา <laughs> อันนี้น้ำร้อนค่ะ เวลาเราลงไปมันจะรู้สึก มันจะรู้สึกยังไงนะ มันจะรู้สึก เขาเรียกอะไรอะเหมือนอะไรมัน วิ่งอยู่ในตัวเราใช่ไหมคะ ก็คือเลือดลมมันวิ่งตาม ตัวเรานั่นเองนะคะ ก็คลิปนี้เดี๋ยวก็จะต้องจบลงแล้วนะคะด้วย relax หลังจากทำงานหนักมาทั้งปีนะคะทุกท่าน ต้องหากำไรชีวิตเข้าตัวเองบ้างนะคะ เดี๋ยวจะให้ดู <laughs> เดี๋ยวเจ๊จะลงให้ดูนะคะ ค่อยๆลง เราต้องเริ่มลงจาก น้ำร้อนไปก่อน ลงสิคะ ลงสิคะนี่ เมื่อกี้เสียดายมากนะคะ ที่ว่าถ่าย ตรงอบไอน้ำ ให้ดูมากไม่ได้ เนื่องจากไอน้ำแรงมากนะคะ เดี๋ยวเราจะลงน้ำเย็นนะคะ <laughs> น้ำเย็น โอ้ มันเย็นเย็นนะคะ ทุกท่านจ๋า มันเย็นจริงๆนะคะ <laughs> โอ้ เย็นมาก นี่ค่ะ เราก็จะเหยียบตรง หินเข้าไผ่นะคะ เพื่อ เลือดเราจะทำการหมุนเวียนนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะเดินไปเรื่อยๆนะคะ 2-3 รอบเนาะ นี่ค่ะ ใครจะวิ่งลงน้ำร้อนเลยก็ได้นะคะ ทั้งตัวนะ คือฝรั่งอยู่ในนี้นะคะ ให้เห็นแต่ขา <laughs> นี่ ลงน้ำร้อนอีกรอบหนึ่งค่ะ ก็ไม่ร้อนเท่าไหร่นะ อุ่นๆนะคะ ทุกท่าน ดีนะคะ ลงรอบที่2รู้สึกดี ลงรอบแรกรู้สึกว่าจะแข็งนะคะ ท่าทางจะแข็ง แล้วก็จะมี ห้อง มันจะมีห้องแบบเป็นโถงเนาะ เป็นโถง สามารถเดินเข้ามาก็จะมีการ รีแลกซ์ นี่ จะเป็นขนาดนี้นะคะ เอาละค่ะ สำหรับทริปนี้เราก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ ขอให้หาความสุขเข้าตัวเองด้วยนะคะ อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยค่ะ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีจ้า สปาออกมาก็มา นั่งจิบ ชากันนิดหนึ่งจ้า แล้วเดี๋ยวค่อยไปสปาต่อกันจ้า มาวาดฝันปานเรามาฮันนีมูนกัน2คนนะคะใน hotell นี่ค่ะ บนกองไฟแบบไม่ต้องจุดเองนะคะ จุดอัตโนมัติค่ะ แค่เดินเข้ามาไฟก็จุดเองเลยนะคะ อัตโนมัติมากทุกท่านจ้ะ นี่ไม่มีใครเลย มีแต่เราสองคน ดูสถานที่นั่งนะคะ โรแมนติกมาก โรแมนติกมากค่ะ จัดเป็นชั้น เป็นแถว เป็นโซนนะคะ เป็นโซน เจ๊จะมาที่นี่บ่อยมากค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าคุ้มกับราคาที่เรามามากๆเลยนะคะ นี่ อาหารเช้าพร้อมนะจ๊ะ มีคนเข้าไปใน ในอะไรนะ ที่ อบไอน้ำ นี่ค่ะ ก็โอเคเลยนะคะสำหรับเจเนี่ยว่ามันเหมาะสมกับราคาเยอะมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีสปาหลายๆสถานที่อีกนะคะ สปาบางทีอ่ะเราสปาแทบไม่หมดนะคะ แต่ว่าเจ๊ถ่ายได้แค่บางส่วนนะคะ บางส่วนมีคนสปาอยู่เราก็จะไม่ถ่ายนะคะ ขอแบบเบี่ยงการถ่ายเนาะ แต่ก็ ทุกท่านก็สามารถ search เข้าไปในเว็บไซต์แล้วก็ดูเองได้นั่นค่ะ ท่านประธานนั่งอยู่ทางนู้น เห็นแต่เงานะคะ ให้เห็นแต่เงาค่ะ <laughs> โฟกัสที่ไฟนะคะ ดู เธอแต่งตัวไม่เรียบร้อย เราก็เลยไม่โฟกัสนะจ๊ะ ไปค่ะ เราไปสปาต่อกันเลยจ้า